สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้กวางจะพาเพื่อนๆมาทำกล้วยมัมมี่ หรือกล้วยทอดโมเลน ทำแบบง่ายๆ ได้กล้วยกรอบนอกนุ่มในอร่อยๆ อยากรู้วิธีทำเป็นยังไง ไปดูกันเลย มาเริ่มเตรียมในส่วนของแป้งสาลีอเนกประสงค์ กล้วยน้ำว้า น้ำเย็น น้ำตาลทราย เนยเค็ม เกลือป่น และงาขาวงาดำคั่วค่ะ โดยจะเทแป้งสาลีอเนกประสงค์ใส่อ่างผสมไว้ค่ะ ตามด้วยเกลือป่น และน้ำตาลทราย ผสมให้เข้ากันสักหน่อยนะคะ และจะใส่เนยเค็มลงไป เนยเอาออกจากตู้เย็นมาวางให้อ่อนตัวก่อนนะคะ และนวดนวดให้เข้ากันเลยค่ะ ของกวางจะได้ประมาณนี้ค่ะ และจะค่อยๆทยอยเติมน้ำสะอาดใส่ลงไป นวดนวดให้เข้ากันเลยนะคะ ถ้าแป้งยังไม่จับก้อนค่อยเติมน้ำเพิ่มค่ะ น้ำกวางจะใช้ทั้งหมดเลยนะคะ นวดนวดจนแป้งจับก้อนเลยค่ะ นวดมาสักพักแป้งเขาจะจับก้อนแบบนี้เลยค่ะ เอางาขาวงาดำคั่วมาโรยใส่เลยค่ะ และนวดนวดให้เข้ากันเลยนะคะ ในส่วนของงาถ้าจะไม่ใส่เลยก็ได้นะคะ แต่ถ้าใส่จะเพิ่มความหอมอร่อยให้ขนมด้วยค่ะ จะได้เนื้อนิ่มๆแบบนี้เลย ระหว่างนี้ก็จะใช้แผ่นฟิล์มปิดคลุมไว้ค่ะ และจะพักไว้แบบนี้ก่อนนะคะ และจะมาปอกเปลือกกล้วยไว้ค่ะ วันนี้ก็จะใช้เป็นกล้วยน้ำว้าสุกห่ามนะคะ หรือจะใช้เป็นกล้วยอื่นๆตามชอบก็ได้เลยค่ะ ตัดแบ่งเป็นชิ้นๆไว้ ของกวางประมาณนี้ค่ะ มาดูในส่วนของแป้งที่เราพักไว้ เนื้อแป้งเขาก็จะยิ่งนุ่มไปอีกนะคะ แล้วกวางจะตัดแบ่งเป็น2ก้อนค่ะ โรยแป้งสาลีบนโต๊ะสักหน่อย เอาแป้งที่ตัดแบ่งไว้มาวางค่ะ และทาแป้งสาลีอีกหน่อยนะคะ เอาที่คลึงแป้งมากิ้งๆเลย รีดให้แบนบางตามที่ต้องการได้เลยนะคะ ตัดแต่งทรงอีกหน่อยค่ะ ได้แล้วก็จะตัดแบ่งเป็นเส้นๆไว้ค่ะ ขนาดตัดตามที่ต้องการได้เลยนะคะ ของกวางตัดเส้นละประมาณ2เซนค่ะ ใช้มีดตัดเลยก็ได้นะคะ ประมาณนี้ค่ะ และหยิบแป้งขึ้นมาเส้นหนึ่ง กล้วย1ชิ้น จับแป้งพันๆ แล้วหมุนๆไปรอบกล้วยเลยค่ะ ค่อยๆหมุนไล่ลงมาจนสุดเลยนะคะ จับครึ่งๆอีกหน่อย เอาวางพักไว้ก่อนนะคะ และทำอันต่อไปเลยค่ะ เอากล้วยมาวาง จับแป้งพันๆรอบกล้วยเลยค่ะ หมุนๆไล่จนสุดปลายเลย จับบีบๆให้ปลายติดกันด้วยค่ะ จะได้ไม่หลุดเวลาเอาไปทอดนะคะ ทั้งหมดของกวางจะได้แบบนี้เลยนะคะ และจะตั้งกระทะใส่น้ำมันพืชลงไป รอให้น้ำมันร้อนก่อนนะคะ จะเช็คน้ำมันร้อนโดยใช้ไม้ปลายแหลมจุ่มลงไปค่ะ ถ้ามีฟองเดือดๆตรงไม้ก็ใช้ได้เลยค่ะ เอากล้วยลงทอดได้เลยค่ะ พยายามเกลี่ยๆตลอดไม่ให้ขนมไหม้นะคะ กวางจะใช้ไฟกลางค่อนไปทางอ่อนทอดไปเรื่อยๆค่ะ ได้เหลืองตามที่ต้องการแล้วช้อนขึ้นได้เลยค่ะ เอาสะเด็ดน้ำมันพักไว้ก่อนนะคะ และเอากล้วยชุดใหม่ลงทอดต่อเลย เกลี่ยเกลี่ยตลอดด้วยนะคะ ได้แล้วตักขึ้นสะเด็ดน้ำมันเลยค่ะ น่ากิน กล้วยมัมมี่ของเราก็จะกรอบนอกนุ่มใน ยังไงเพื่อนๆลองไปทำกันดูนะคะ ขอขอบคุณทุกๆการรับชมค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย